อ๋อสวัสดีครับน้องครับผมสำหรับวันนี้ครับเรามารีวิวครับกับ sd Gundam World Hero ภาค The Legend of Dragon Knight นะครับโดยตัวที่เราจะรีวิวนี้ครับคือนี่เลยครับจูล่ง 00 Gundam Command Package เนี่ยครับผมหรือก็คือจูล่งในร่างอัปเกรดครับที่มีการติดตั้งอุปกรณ์ที่มีชื่อว่า Command Package เข้าไปครับให้กลายเป็นร่างที่อยู่ตรงหน้านี้นั่นเองนะครับซึ่งร่างนี้เป็นยังไงบ้างนั้นเรามาทำการรีวิวกันเลยดีกว่าโอเคเพราะฉะนั้นมาดูกล่องกันก่อนดีกว่านะครับผมกับ นี่เลยครับ SD Gundam World Hero จูล่ง 00 Gundam Command Package นั่นเองนะครับผมหน้าตาเขาครับก็จะเป็นในรูปแบบนี้นะครับโดยในกล่องนี้เขาบอกว่าก็คือเป็นกล่องของจูล่งตามปกตินะครับแต่ว่าจะเปลี่ยนจากรถมอเตอร์ไซค์ครับกลายเป็น part Command Package คือเครื่องบินอันนี้แทนนั่นเองนะผมซึ่งเครื่องบินตัวนี้ครับก็สามารถติดให้กับจูล่งกลายเป็นเกาะในรูปแบบนี้ได้นั่นเองนะครับจะเป็นแบบนี้นะส่วนข้างกล่องก็จะบอกเรื่องของความสามารถต่างๆและรูปเล่นต่างๆมาให้นะครับโดยในกล่องนี้เนี่ยครับจะให้ตามทั้งหมด3แบบด้วยกันนะครับผมซึ่งเราต้องเลือกแปะว่าจะเป็นแปะแบบไหนนะครับผมแล้วก็นะครับว่าจะให้เป็น Command Package มานะครับเป็นตัวเครื่องบินตัวนี้แล้วก็ part เสริมนะครับติดให้กับจูล่งธรรมดาครับให้กลายเป็นจูล่ง Command Package ในรูปแบบนี้นะครับโดยแน่นอนครับว่าตัว Command Package เนี่ยก็สามารถนำไปเล่นกับตัวรถมอเตอร์ไซค์ในกล่องก่อนหน้านี้ด้วยเช่นกันนะครับจะเป็นในรูปแบบนี้นะโอเคเพราะฉะนั้นเรามาดูของข้างในกันต่อดีกว่านะครับ ของข้างในนะครับผมให้มาทั้งหมดเท่านี้เลยนะครับจะมีตัวจูล่ง 00 กันดั้มมาให้นะครับมี Command Package มาให้นะครับโดยจะมีแบ่งเป็นส่วนของตัวที่เป็นเครื่องบินหลักนะครับแล้วก็ part อาวุธเสริมทั้งหมด 4 อันด้วยกันนะครับผมจะเป็นในรูปแบบนี้นะครับโอเคเรามาดูในตัวของจูล่งกันก่อนดีกว่านะครับก็จะเป็นในลักษณะนี้เลยนะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่าจุดสำคัญที่แตกต่างกับตัวเก่าเลยนะครับมีอยู่ด้วยกันประมาณ 3 อย่างด้วยกันนะครับอย่างแรกครับสีของอาวุธนะครับจะเปลี่ยนจากสีฟ้าเป็นสีเหลืองจะเห็นว่า clear part เนี่ยเปลี่ยนสีบนนะครับจากสีฟ้าเป็นสีเหลืองนะครับซึ่งรวมถึงตัว memory ด้วยที่มันจะติดอยู่ข้างหลังเนอะแต่อันนี้เนี่ยผมไม่ได้เอามาด้วยนะครับผมก็จะเห็นครับว่านี่คือจุดต่างจุดแรกแต่ว่าอย่างอื่นเนี่ยคือเหมือนกันหมดนะครับอย่างที่ 2 ที่ต่างกันคือ สีตามตัวของจูล่งนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยจูล่งจะออกไปแนวสีฟ้าอ่อนใช่ไหมครับแต่กล่องนี้ครับจะเป็นจาก part สีฟ้าอ่อนเนี่ยเป็น part สีฟ้าเข้มแล้วนั่นเองนะครับซึ่งก็เข้ากับสีดำของตัว Command Package มากกว่านะครับผมแล้วก็อย่างที่3นะครับคือสติกเกอร์ตัวนี้ครับเยอะขึ้นกว่าเดิมนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเยอะขึ้นตรงไหนนะถ้าเกิดจะคืออย่างแรกครับมี part ตรงนี้มาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ตรงนี้มีมาเรียบร้อยแล้วนั่นเองแล้วผมได้คือมีตัวที่เป็น detail สติกเกอร์มากขึ้นนั่นเองนะครับจะเป็นแบบนี้เนอะแล้วก็แน่นอนครับว่าส่วนตาตรงนี้นะครับจะเลือกติดได้3แบบคือแบบตาปกติตามีแว่นแล้วก็มีจะเป็นตามีแว่นแบบวิงสองฝั่งนั่นเองนะครับผมจะเป็นอย่างนี้เนอะทีนี้เรื่องของจุดขยับนะครับ เรื่องของจุดขับต้องบอกว่าไม่ได้ต่างจากจูล่งตัวเดิมเลยนะครับผมหัวหมุนได้นะครับผมซ้ายขวาแบบนี้นะครับ booster ขยับขึ้นขยับลงได้แบบนี้นะครับผมแขนขยับขึ้นได้ขยับลงได้นะครับหมุนข้อมือหมุนแขนตรงนี้ได้นะครับเอวสามารถหมุนซ้ายหมุนขวาได้เอาขึ้นเอาลงได้เล็กน้อยนะครับผมแล้วก็ขาสามารถเตะไปข้างหน้าได้เตะไปข้างหลังได้แล้วก็ขยับข้อศอกเข่าได้นิดนึงนั่นเองนะครับแล้วก็เท้าสามารถหมุนได้จะเป็นในรูปแบบนี้ครับทำให้ในร่างนี้ก็ต้องบอกครับว่าจูล่งของเราก็มีจุดขยับที่ ใช้คำว่าไม่ได้ดีไปกว่าเดิมแล้วก็ไม่ได้แย่ลงกว่าเดิมนั่นเองนะครับผมไม่สามารถจุดขยับ action ท่าต่างๆได้ระดับหนึ่งนะครับจะเป็นในรูปแบบนี้นะโอเคทีนี้ ถัดไปนะครับดูกันกับ part เสริมดีกว่าครับนั่นก็คือ part ที่มีชื่อว่า Command Package นะครับแต่ผมวางจูล่งก่อนโอเค ตัว Command Package ก็คือยานรบอันนี้นั่นเองนะครับซึ่งเป็นยานรบที่จูล่งเนี่ยครับได้มาจาก เน มันชื่ออะไรนะ ได้มาจากตัว Neo World ที่ไปอยู่กับ Verde Buster Gundam นั่นเองนะครับผมจะเป็นในรูปแบบนี้ครับซึ่งยานลำนี้ก็คือใช้ tech ของทาง Neo World ครับในการผลิตขึ้นมาเลยนะครับก็จะเห็นว่าเป็นยานรบที่มีการติดตั้งอาวุธต่างๆไว้เต็มที่เลยนะครับผมจะเป็นในรูปแบบนี้โดยจะมี part เสริมทั้งหมด 4 ชิ้นด้วยกันคือจะเป็นส่วนของ Gatling Gun 2 อันนะครับผม จะเป็นอย่างนี้นะซึ่งสามารถติดเข้าไปได้นะครับแล้วก็จะมีส่วน part ที่เป็น missile launcher อีกทั้งหมด 2 ฝั่งด้วยกันนะครับจะเป็นแบบนี้ซึ่งถ้าเกิดเราติดครบนะครับก็จะออกมาอารมณ์เป็น เดี๋ยวผมติดแป๊บหนึ่งนะ ติดยังไงดีวะ มันมีรูติดอยู่ตรงนี้นะครับก็ติดเข้าไปแล้วกันชึบ ชึบแบบนี้เนาะแล้วก็ตรงนี้ติดข้างบนแล้วกันนะครับโอเค เท่านี้ครับ Command Package แบบติดตั้งอาวุธครบทุกอย่างก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมจะเป็นในรูปแบบนี้นะโดยปกติเนี่ย Command Package ก็จะเป็นในสภาพแบบก่อนนี้คือไม่ได้มีการติดตั้งอาวุธอะไรเพิ่มเติมจากตรงนี้นั่นเองนะครับจะเป็นอย่างนี้นะโอเคโดยตามเนื้อเรื่องนะครับก็คือหลังจากที่จบเหตุการณ์ในภาค SD Gundam World Hero เนี่ยคือจบเหตุการณ์ Dark Mark เนอะจูล่งก็อยู่ที่ Neo World ต่อนะครับแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ตรงนั้นแหละแล้วก็พัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆจนได้ part นี้มาจน skill การต่อสู้เก่งขึ้นนั่นเองนะครับผมจะเป็นในรูปแบบนี้นะโอเคทีนี้ถัดไปนะครับเรามาทำการประกอบร่างจูล่งครับเข้ากับตัว Command Package ดีกว่านะครับผมซึ่งวิธีการประกอบร่างนะครับถือว่าทำได้ค่อนข้างง่ายมากเลยนะครับอย่างแรกถอด ตัวของ booster 2ฝั่งออกนะครับผมที่เหมือน GN Drive เนี่ยแล้วก็ดึงส่วนของ part อาวุธออกนะครับชุบ จริงๆถือไปแหละนะครับไม่ได้มีอะไรหรอกวางไว้แบบนี้นะครับทีนี้ถัดไป part ของตัวนี้นะครับเราทำการแยกออก3ส่วนครับ ส่วนของตัว GN Drive ส่วนตัว Booster แล้วก็ส่วนตัว part เชื่อมปีกนะครับทีนี้แต่ละส่วนทำยังไงบ้างนะครับตัว part ของ Command นะครับเราดึงมาฝั่งหนึ่ง ชุบชุบซึ่งอันนี้ระวังหักด้วยนะผมดึงออกทีเดียวแล้วกันจะเป็นแบบนี้นะครับชุบโอเควางตรงนี้ไว้ก่อน part นี้นะครับสิ่งที่เราจะทำเลยก็คืออย่างแรกนะครับเรานำ part ตัวที่เป็น ตรงนี้มาเนอะ มันเรียกว่าอะไรวะจรวด missile อ๋อ rocket missile launcher นะครับถ้านำมาติดเข้าไปนะครับ แบบนี้ ชุบมาซึ่งการจะหมุนเนี้ยก็คือต้องหมุนแบบนี้นะครับให้เปิดไปได้แบบนี้นะโอเคจากนั้นถัดไปนะครับเราจะนำ part นี้ใส่เข้าไปนะครับชุบ ก็คือ part booster นั่นแหละแล้วก็นำ part นี้ประกบเข้าไปชึบแบบนี้ให้ลงล็อกนะครับแล้วก็จะนำ part Gatling Gun นะครับซึ่ง Gatling Gun เนี่ยจะต้องหันฝั่งที่เป็นสีขาวออกฝั่งนี้นะครับแล้วก็ใส่เข้าไปตรงนี้นะครับจะมีรูอยู่เห็นไหม เป็นเหมือนกับการล็อกนะครับให้เรียบร้อยแล้วก็นำ part ผ้าคลุมมาใส่ที่เป้าตรงนี้นะครับ ชึบเท่านี้การติดตั้งก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับทำเหมือนกันแยกส่วน part ที่เป็นตัวเชื่อมออกแยกส่วน part ที่เป็นผ้าคลุมออกนะครับผมแล้วก็ part สองอันนี้ทำการ ประกบแบบนี้นะครับ ใช่หรือเปล่าแป๊บหนึ่งนะครับ เหมือนผมจะลืมอะไรบางอย่างไปที่สำคัญมากๆใช่ผมวางมันผิดข้างนะครับใส่แบบนี้แล้วก็ part นี้ประกบเข้าไป ชุบแล้วก็ใส่อันนี้เข้าไปนะครับผมให้มันล็อก ทั้งสองตัวเข้าด้วยกันชุบ แล้วก็ใส่ part นี้ข้างหลังชุบแล้วก็นี่ประกบเข้าไป ชุบโอเคเท่านี้ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยอีกฝั่งหนึ่งนะครับแล้วเราก็จะนำ part ตรงนี้นะครับมาติดตั้งให้กับตัวจูล่ง นะครับผมซึ่งติดเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะครับเป็นใน รูปแบบนี้โอเคแล้วก็หันหลังนะครับเราจะนำ part ที่เหลือของ Command Package เนี่ยมาประกบเข้าไปนะครับซึ่งถ้าเกิดมีการใส่ตัว Memory อยู่เนี่ยจะไม่สามารถแปะได้นะครับผมติดไปแบบนี้เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยครับก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วครับกับจูล่ง Double O Gundam Command Package นั่นเองนะครับผมก็จะเป็นในรูปแบบนี้ครับซึ่งต้องบอกเลยครับว่าอย่างแรกนะครับตอนแรกผมไม่ทันสังเกตเท่าไหร่แต่ว่าร่างนี้เนี่ยก็คือจูล่งที่กลายร่างเป็น Double O Raiser เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับผมจะเห็นได้จากการที่ว่าตัวของแพ็คตรงนี้เนี่ยมีการติดเข้าที่ตรงไหล่นะครับผมแล้วก็ข้างหลังเลยนะครับเหมือนกับ O Raiser ที่ทำการติดข้างหลังแล้วก็หันลงมานั่นเองนะครับผมจะเป็นในรูปแบบนี้ครับโดยในร่างนี้นะครับ ในตามถ้าเกิดเอาตามสเปคที่บอกในใบต่อจะบอกว่าร่างนะครับจูล่งอย่างแรกเลยคือมีการเคลื่อนไหวครับที่เพิ่มความเร็วขึ้นอย่างมหาศาลเลยนะครับสามารถบินได้ด้วยเช่นกันนั่นเองนะผมจะเป็นในรูปแบบนี้ครับนี่คือความสามารถอย่างที่ได้เพิ่มเข้ามานะครับอย่างที่2เลยคือจูล่งในร่างนี้นะครับจะสามารถใช้อาวุธเพิ่มขึ้นได้มากกว่าเดิมนะครับทั้งอาวุธดาบคู่ที่มีอยู่แล้วก็เป็นในเรื่องของอาวุธที่มีการติดตั้งเข้ากับตัว Command Package นะครับซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะครับเพราะว่า ตรงนี้เนี่ยมันเปิดได้นะครับ จะเปิดก่อน2ฝั่งนะครับผม ถึงจะเกิดเปิดออกมานะครับจะเห็นว่าแบกมาเยอะพอกับตัว v e r d e Buster Gundam ตอนติด Full Package เลยนั่นเองครับผมจะมีทั้งจรวด missile นะครับผมจำนวนมหาศาลมีทั้ง Gatling Gun นะครับแล้วก็มีทั้ง Homing Missile ตรงนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งถือว่าค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับทำให้ร่างนี้เนี่ยค่อนข้างชัดเจนว่าจูล่งของเราครับสามารถระเบิดป่าเผากระท่อมได้อย่างเต็มที่เลยนั่นเองนะครับผมจะเป็นในรูปแบบนี้ครับซึ่งก็ถือว่าเป็นหนึ่งในร่างที่ อาจจะดูแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าลูกเล่นต่างๆนะครับเป็นการติดตั้งที่ไม่ค่อยเยอะนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นตัวที่เล่นค่อนข้างดูโอเคแล้วก็พอประกบแล้วเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างแหวกแนวใช่ไหมล่ะครับคือจากกันดั้มสามก๊กที่ขี่ม้าขี่มอเตอร์ไซค์สู้กันถือดาบฟันๆกันเนี่ยตอนนี้กลายเป็นมีการติดอุปกรณ์ไฮเทคเข้าไปเพื่อใช้ในการต่อสู้เพิ่มเติมแล้วนั่นเองนะครับผมจะเป็นในรูปแบบนี้ครับซึ่งในเรื่องของความสามารถเนี่ยผมคิดว่าเราต้องรอดูในเวอร์ชันที่มีเป็นอนิเมะออกมาหรือว่ามีเป็นมังงะออกมานะครับว่าจูล่งร่างนี้เนี่ยจะแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมขนาดไหนและสามารถทำอะไรบ้างนะครับผมแต่ที่แน่เลยครับคือถ้าเกิดเราหันมาข้างหลังแบบนี้ก็จะเห็นว่า part ของตัว Command Package นะครับ มีจอยต่างๆให้ติดตั้งอาวุธเพิ่มได้อีกเพียบเลยนะครับเพราะฉะนั้นคนที่อยากเอาอาวุธต่างๆเพิ่มมาติดเนี่ยครับก็เลยนะว่าสามารถดึง part นี้เนี่ยไปเล่นต่อได้เลยนะครับจะเห็นว่ามีรูให้เสียบเพียบเลยนั่นเองนะผมจะเป็นในรูปแบบนี้ครับแต่ว่าโดยรวมก็คือจูล่งร่างนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นร่างที่ ใช้คำว่ามันเข้าแบบแปลกๆแล้วกันนะครับคือจากนักรบบนหลังม้าที่ถือหอกสองฝั่งสองมือใช่ไหมครับได้กลายร่างเป็นผมใช้คำว่าดี กันดั้มติดปีกแล้วก็ติด Gatling gun ติด missile ไว้เต็มไปหมดนั่นเองครับผมก็ถือว่ามันเป็นการใช้ชื่อจูล่งที่ประหลาดมากที่สุดในผมเคยเห็นแล้วล่ะแต่ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างแหวกแนวดีแล้วก็ไม่ออกมาดูแย่เลยนั่นเองนะครับผมจะเป็นในรูปแบบนี้ครับซึ่งแน่นอนว่าอนาคตจะเป็นยังไงอีกนั้นเราก็ต้องรอดูนะครับเพราะว่า เท่าที่เห็นเนี่ยก็คือจูล่งในเวอร์ชันเนี่ยครับค่อนข้างเป็นลูกรักบันไดพอสมควรเลยนะครับอย่างแรกเป็น Double O Gundam เนอะซึ่งแน่นอนว่าก็เป็นตัวหลักแล้วก็เป็นตัวที่หลายๆคนชอบนะครับอย่างที่2คือทุกครั้งที่จูล่งออกมานะครับจะเป็นกล่องใหญ่ตลอดเลยนะครับทั้งตัวของเวอร์ชันปกติเนอะก็มาพร้อมกับตัวมอเตอร์ไซค์ที่ไม่เหมือนคนอื่นด้วยเวอร์ชันนี้ก็มาพร้อมกับอุปกรณ์ต่างๆที่ไม่เหมือนคนอื่นด้วยเช่นกันนะครับผมซึ่งก็เป็นเรื่องของ Command Package เลยนะครับจะเป็นรูปแบบนี้นั่นเองนะครับผมโอเคเพราะฉะนั้นครับการรีวิวประจำวันนี้ครับก็จะมีให้นะครับกับจูล่ง Double O Gundam Command Package นั่นเองนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นร่างที่ค่อนข้างแหวกแนวแต่ก็ถือว่าเท่แล้วก็ดูดีมากด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับผมโอเคเพราะงั้นเอาไว้พบกันใหม่วิดีโอถัดไปนะครับบ๊ายบาย